โอ้โหโอ้โหไปแล้วไปตะนู่น นู่นไปโม อ้าวอ้าวติดเถาวัลย์ ตัวใหญ่มากพี่น้องโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากครับ กบหรือลูกฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับ กบหรือลูกฟุตบอลครับพี่น้อง โอ้โหมันกินน้ำหรือกินอะไรเขากินน้ำ โอ้ตัวใหญ่มากนิ่ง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 อย่าตกนะแต่ ดูครับ เออเข้าไป อ่ะ แล้วสวัสดียามเช้าครับผมอ่าเช้านี้ที่อุทยานบ้านสวนนะครับอ่าหลายๆท่านก็ อยากคอมเมนต์อยู่อยากให้เห็นถ่ายสวนถ่ายอะไรบ้างก็เรื่อยๆก็จะมีแซมนี้แหละพี่น้อง วันนี้อ่าผมจะเอาเทคนิคของการเลี้ยงปลาหมอนานะครับก็คือว่าถือว่าประสบผลสำเร็จนะสำหรับผมเพราะว่าผมเลี้ยงบ่อนี้เนาะ เนี่ย ทั้ง ปลาหมอนา หอยเชอรี่นะครับรอด ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะว่าปลาหมอแทบจะไม่ตายเลย เนี่ยเพราะว่ามันปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องน้ำน้ำแล้วก็ดินแล้วก็อาหารแซมๆแต่ตัวหลักเลยคือน้ำนะครับผมก็ ลองดูครับเต็มบางท่านอาจจะเคยดูเรื่อยๆที่ผมถ่ายบ่อตรงนี้เนาะ อันนี้คือปลาหมอนาพี่น้องปลาหมอนา ทีนี้ ดูดินะครับกำลังฟักพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย น้อยๆตุ่มๆเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ยถ้าเขาฟักเนี่ยเขาก็จะลงไปอย่างเงี้ยแตกลงแตกลงไปเรื่อยๆครับ เนี่ยเต็มไปหมดทีนี้ ทีนี้เมื่อเราโอเค นะฮะก็คือ เราคิดว่าเราโอเคเนาะเรา เราพอใจกับประมาณนี้ในการเลี้ยงรอด ผมก็เลยขยายมาเป็นบ่อนี้ด้วยซึ่งบ่อนี้กบผมเหลือไม่เยอะนะครับเหลือประมาณสักสิบตัวได้อยู่มั้งครับนี่ ผมก็จะเอากบตัวเนี้ยลงในบ่อนะพี่น้องอ่ะผมเดินมากก็เหยียบลูกหอยมากหอยเยอะเลยครับนี่ เนี่ย บ่อที่ขุดใหม่เนี่ยตอนนี้ หอยเชอรี่ก็เพาะลูกเต็ม ปลาปลาสลิดก็ขึ้นเห็นไหมครับเงีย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 บมีปลากระดีปลาสลิดนี่เขา เขาขึ้นมาจากอีกบ่อหนึ่งที่รูทะลุกัน มาก็ลูกเต็มแล้วครับตอนนี้นะ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดพี่น้องลองดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยฝั่งน้ำน้ำดำๆฝั่งนู้นอันนั้นเป็นน้ำที่เราปล่อยเป็นน้ำบำบัดที่ปล่อยจากบ่อปลาแล้วลงไปอยู่นู่นเลย เห็นไหมครับยุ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 บลูกปลาสลิดบ้างปลากระดีบ้างนะปะปนกันไปปลาโคปลาอะไรก็มีครับปลาธรรมชาติแต่หลักๆคือปลาสลิด ทีนี้ เอาแค่วงจรตรงนี้ก่อนพี่น้อง นะบ่อก็มีปลา มีหอยมีอะไรเยอะแยะเต็มหมดอันนี้ก็มีกบมีหอยเนี่ยด้านหลังยกกล้องดูได้ครับยกนะพี่น้อง ผักสวนครัวนะตอนนี้พ่อก็ปลูกนะครับ อ่าเขียวๆมีผักกาดเขียว คะน้าหอมกระเทียมผักชีอะไรพริกอ่าสวนด้านหลังนี้ครับเต็มไปหมดพี่น้องขิงข่าตะไคร้กระชาย กล้วยมะพร้าวโซนนู้นไปเยอะแยะก็ คร่าวๆแต่ทีนี้จะมาดูนะครับว่าผมจะจับกบเนี่ยเหลืออยู่กี่ตัว แล้วจะดูว่า ผมได้ปลาหมอจากไหนมาปล่อยอีกเออ นี่ครับ โอ้โห เลี้ยงไม่กินเลี้ยงทำไมกบ โอ้โห ย่าเข้าง่ายบ่ ตัวน้อยครับตัวน้อยสี่ตัวแล้วครับโอ้โห โมโหโมโห โมโหอีก เอาไปปล่อยโมโหนี่ครับ หอยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่พี่น้องตัวใหญ่ๆด้วยครับตัวใหญ่ๆ อันนี้จะจับไปปล่อยครับโอ้ โหพี่น้องผมอยากรู้มากมันกี่โลเนี่ย อันนี้ก็เป็นกบที่เหลือมาจาก ที่ผมซื้อ ซื้อลูกมาปักเบ็ดเนาะ โอ้โหพี่น้องอันนี้ตัวใหญ่มาก ดำเยี่ยมดำเหมือนผมนี่แหละโอ้โห โอ้ <laughs> ตัวใหญ่มากครับผมหายพี่น้อง โอ้ทีนี้อีกดิ อ้าวเดี๋ยวผมเจอเจอพอดีเอาหาย หอยหายเมื่อกี้นะเห็นแวบๆหายไปไหน นะ อันนี้จะเป็นชุดแรกๆครับ ที่ผมเอาลงมาบ่อนี้แล้วเขาเขาฟักลูกออกมาเนี่ยประมาณนี้แล้วนะครับเนี่ย ก็จะมีอยู่ลูกเล็กๆก็เต็มอยู่ครับตัวนี้ ผมก็เลย จำเป็นต้องเอาออกแล้วก็ลงปลาหมอครับเพราะว่า เอาลงกบกับปลาหมอไม่ได้เดี๋ยวมันจะกินกัน นะครับก็เลยเอากบออก อยู่ธรรมชาติไปอยู่ในสวนนี่แหละพี่น้องไม่อยู่ก็แล้วไป ก็แล้วแต่เขา เอาเดี๋ยวผมจับเสร็จก่อนพี่น้องจับเสร็จก่อนค่อยมาดูตอนผมปล่อยลงน้ำ มาแล้วพี่น้องโอ้ โห เจ็ดแปดกิโลมั้งสิบกิโลแล้วมั้ง เราจะปล่อยให้เขาอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวก็ ช่วงนี้ก็ต้องให้หัวอาหารช่วยแซมๆเขาก่อนพี่น้องเพราะอาจยังหากินเองไม่เป็นเนาะ หวาน เดี๋ยวผมอยากดูกบกระโดด <laughs> อ่ากบกระโดดเป็นยังไง ตัวใหญ่ๆโอ้กระโดดไหวไหมโอ้โอ้โอ้ไปแล้วเฮ้ยตะโดนกระโดดไปโม อ้าวอ้าวติดเถาวัลย์ ไหนเนาะ โอ้เป็นตะคริว ก็เป็นตะคริวหรือเปล่าโอ้พี่น้องใจเป็นตะคริวมันทับกัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไหนตัวหนึ่งแล้ว มาทางนี้ โอ้เล่นกับกบ ได้ เออ ว่านั้นตัวใหญ่มากครับ มันกระโดดไม่ไหว โอ้เอาอ่อนกบขาอ่อนเออ ดูว่ามันใส่มันกินน้ำมั้ง มุดน้ำได้ไหมเนี่ย เออได้สู่โลกกว้างแล้วครับ สู่โลกกว้างแล้วนะเดี๋ยวไปดูในบ่อมาในบ่อคืนแล้วครับผมแต่ทีนี้ ก็จะมีนี่ครับผมเตรียมมาแล้ว นี่ครับ แทน ผมเอาเอาเอามาอนุบาลไว้ได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง ผมมีอาหารให้กินมีน้ำสิ่งสำคัญแล้วก็มี ดินครับดิน อันนั้นยังไม่บอกว่าเป็นอะไร <laughs> นี่เป็นดินเอาดินก่อนก็ได้พี่น้อง เราก็จะเทดินไว้ให้สักหน่อยนึงอ่ะเทใกล้ๆทาง ทางโซนที่มันมันไม่ใช่ใกล้ทางเปิดน้ำอ่ะไม่งั้นจะมันจะไหลออกเยอะ ก็ไว้ให้ปลาเขาวิ่งเล่น กินดินกินอะไรเล่นอย่างนี้เลยนะก็เน้นแบบธรรมชาติพี่น้องมีโคลนมีอะไรอย่างนี้แหละมีเศษใบมงใบไม้ แค่เราแค่ดูแลเรื่องน้ำเพราะว่า เราให้หัวอาหารสลับไปด้วยเนาะมันก็น้ำมันก็จะมีกลิ่นมันจะเน่าเร็วเราก็ แค่เอาประมาณสักอาทิตย์ละครั้งไปเสริมน้ำหรือไม่ก็ถ่ายน้ำออก ซึ่งการถ่ายน้ำของผมเนี่ย บ่อนี้ที่ผมถ่ายใช้ตะเกรงเพราะว่าผมต้องการถ่ายแล้ว นะครับ ลูกหอยลูกอะไรตกไปเลยตกไปด้านล่างฝั่งนู้นเลยนะครับ ไปเรื่อยๆแซมกันช่วยกันเพาะทางนู้นด้วย นี่ทางนี้ด้วยอ่ะก็แซมแซมกันช่วยๆกันไป อ่ะ นี่ถ้าอย่างนี้ผมเปิดให้ไหลไปได้เลยครับเมื่อกี้ผมกันกบร่วง ตัวลูกเล็กๆติดอยู่ในนี้ นี่พี่น้อง นี่ครับเราก็จะมาไข่ตามนี่แหละดูครับเกาะติดอยู่เต็มนี่ นี่เล็กๆนี่ นะใส่แค่นี้ก่อน อาจจะโดนหอยคือถ้าผมลงอย่างนี้อาจจะเหยียบลูกหอยตายเยอะอยู่ไม่เป็นไรครับประชากรเขาเยอะมากเร็วมาก ก็ อ่าเดี๋ยวเป็นว่าผมจะเอาปลาหมอลงไว้ให้ดูตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำมาอีก ปลาหมอจริงๆผมจะเทเลยก็ได้แต่ผมอยากให้เห็นพี่น้อง อยากให้เห็น ว่ามันประมาณไหนเยอะแค่ไหน ก็ผมเทข้างในนี้เพราะมันมีเศษอาหารอยู่ในนี้ไม่อยากเททิ้งนะครับ ไม่อยากเททิ้งนะครับ เปลี่ยนจากกบมาครับมาเป็นปลาหมอกับหอยครับ อ่า นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะมีพวกปลายข้าวหัวอาหาร อาหารปลาดุกเรานี่แหละครับปลาดุกน้อย มันก็กินไปเรื่อยๆเพราะมันมีโคลนมี สาลายมีอะไรที่มาจาก นะครับมาจากต้นอันเนี้ยผักตบชวา พี่น้อง มาเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้เลย ลองกันดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเปิดน้ำมา นี่ เราจะดีเอาอยู่ไป ก็อยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าตัวครับชุดนี้ ดูครับดูครับ เออ เป็นอะไรมากมายง่ายๆพี่น้องเราเลี้ยง เลี้ยงรอดมาแล้วเราก็ทำง่ายๆตามที่เราเป็นนี่แหละ ก็เดี๋ยว ผมจะเปิดน้ำมาพี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกว่า เดี๋ยว บอกเลยก็ได้ทีเดียวไม่จบ อันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เอามาเสริมเฉยๆพี่น้องมันเป็นช่วง ช่วงหน้านี้ โอ้ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า ยังไม่ตายครับแต่ว่า ในสวนคือช่วงหน้าหนาวอ่ะ มันจะมีไส้เดือนออกมาตายออกมาเดินในสวนอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นที่มันตายหรือใกล้จะตายผมก็จะจับมา โยนไว้ให้อย่างเงี้ย ก็จะเป็นอาหารชั้นดีนะครับเนาะไส้เดือนจะเป็นอาหารของเอ่อพวกปลาหมอ ปลาดุกปลาช่อนอะไรที่มีแซมๆติดนะเพราะว่าเป็นปลาปลาที่ผม เอามาจากนาเนาะบ่อฝั่งนู้น บ่อฝั่งนี้ก็คือเหลือมาจาก อ่าปักเบ็ด นะแต่แต่ตัวเนี้ยตัวที่ที่ผมเทเมื่อกี้ ผมไปขอมา ขอพี่บิ ถ้าไหนจำพี่บิได้ที่ปักเบ็ดกันนะครับที่ปักเบ็ดกันแซ่บก็ มาว่าจะปักเบ็ดไม่ได้ปักพี่บิมาก่อนทีนี้ แต่มีชุดหนึ่งที่เหลือเดี๋ยวค่อยตอนท้ายจะพาไปดูว่าเหลือเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็สั่งเขาไว้อีกแล้วเออก็ได้จากตามนาตามอะไรเดี๋ยวสั่งไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้มาดูกันพี่น้องนะก็ประมาณนี้ครับ วิธีการนะครับอาหารผมก็ให้ทั่วไปมีอย่างนี้ครับที่ผมบอกเมื่อกี้น้องมีหัวอาหารมีปลายข้าวบ้างอ่าแล้วก็พวกอะไรที่เขากินเองในนี้ได้แต่สำคัญคือน้ำน้ำอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูน้ำว่าน้ำที่ผมเปิดมาจากบ่อนู้นจะใสแค่ไหนเดี๋ยวรอดูตรงนี้เลยครับผม นะพี่น้องระหว่างรอน้ำมาครับ นี่ครับปลาหมอบอลปุ๊บปุ๊บปลาหมอนาเด้อพี่น้อง นี่ครับปลาหมอไข่หอยเต็มไปหมดพี่น้อง นะครับที่ผมปล่อยเมื่อกี้โผล่หัวระงอมระแงมกันอยู่ไปสู่โลกกว้างแล้ว นะครับผม ก็เดี๋ยวจะเอาหัวอาหารมาโยนแซมๆให้บ้างนะเผื่อเขายังยังหากินไม่เป็นเนาะ พี่น้องผมถือว่าโอเคมากนะครับ โอเคกับการที่เราใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วก็สร้างอาหารได้โอ้น้ำมาแล้วครับพี่น้องอันนี้ไข่ ไข่นะครับทั้งปลาหมอทั้งหอยไข่หอย นี่ครับประมาณร้อยกว่าตัว คือผมไม่ล้างบ่อให้หมดไม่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 นี่นะพี่น้องเพราะว่า อยากให้อยู่แบบธรรมชาติมาก มาครับ สั่นสะเทือนมาแล้วน้ำใสๆจากบ่อฝั่งนู้น มาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอ้ยอย่าดูครับใสปิ้งพี่น้องเอ้ย เนี่ยถ้าสร้างน้ำดีๆน้ำใสๆได้นะครับ อันนี้ก็ขุ่นแล้วครับ <laughs> ว่าตรงหัวกะโหลกเขาจะดูดดูดโคลนมาอยู่ แต่บางท่านอาจจะจำได้ว่าเป็นนะครับบ่อใสๆน้ำใสๆเนาะที่ที่ตอนนี้ผมเทบ่อปูนกั้นเทปูนกั้นแล้ว นะเวลาเราเปิดมามันก็จะมีไหลร่วง น้ำร่วงลงตรงนี้ นะตรงบ่อปลาดุก ส่วนหนึ่งก็จะรดต้นฝรั่งฟากนู้นเลยที่ผมเจาะเจาะรูไว้ ประโยชน์สองต่อสามต่ออ่ะ มาเรื่อยๆพี่น้องบางท่าน ได้ติดตามมานานๆก็จะรู้เองว่าที่ผมพูดนี้หมายถึงอะไรเนาะ นี่ อย่างที่ผมขุดสระตรงนี้เพราะผมอยู่ตรงนี้ประจำผมก็จะปรับเปลี่ยนตามสิ่งที่เฮ้ยอะไรควรปรับอะไรควรเปลี่ยนอะไรควรที่จะพลิกแพลงมัน พี่น้องใส่ไหม ใส่จิ้งมาแล้ว ดีครับ ข้างบนใสข้างล่างดำไม่เป็นไรครับเพราะเราก็ถ่ายน้ำไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ตอนนี้เปิดโล่งแล้วครับเปิดบ่อเปิดบ่อให้ดูเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมมุงกันก็คือกบเนาะกัน กันนกมากินกบกินอะไรเนาะที่ผมมุงรกๆหน่อยอันนี้ผมเปิดโล่งแล้วก็อาจจะเอาแค่กระสังกระสีแผ่นหนึ่งหรือไม่ก็ ตัดเนี่ยครับ กิ่ง ไม่ใช่กิ่งไอ้ทางมะพร้าวมาบังบังเป็นแดดแล้วก็บัง อะไรนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆถ้ามันมีผักตบชวาประมาณนี้แล้วก็ กบกบอะไรก็เออไม่ใช่นกอะไรก็จะมากินเขาไม่ได้ง่ายๆหรอกพวกปลาหมอ นะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวดูว่าผมจะลงน้ำประมาณไหน ผมจะลงให้มันท่วมกะละมังนั้นนะ อืม อาจจะนะครับก็อาจจะอาจจะยังยังลงไม่เยอะเพราะมันมีไข่หอยอยู่ครับ ไข่หอยมันต่ำๆหน่อยก็เอาพอประมาณพี่น้องมันจะได้ไม่ท่วมจะได้ไม่เสีย หอยเยอะเลยครับ อ้าวเดี๋ยว ผมเติมน้ำเติมน้ำก่อนพี่น้องแล้วค่อยไปดูว่าไอ้ส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือนะครับที่ผมว่าเหลือจากการปักเบ็ดอีกชุดหนึ่งเนี่ย ผมก็จะมาเสริมตรงนี้แต่ผมอนุบาลก่อนเพราะว่าตอนที่พวกวิบิจะเอามาใส่ถังคือมันโคลนโคลนใส่รถมาเนาะมามาปักเบ็ดกันอ่ะ มันก็ที่อะไร อาจจะทำทำซึมเศร้าอะไรเงี้ย มันแน่นด้วยอะไรด้วยผมก็เลยต้องอนุบาลไว้ก่อนถ้าเริ่มรอดแข็งแรงมันชุดนี้ผมก็จะเอามาลงต่อ จะลงตรงนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนบ่อนี้ก็อาจจะเอามาเพิ่มจากการที่สั่งเอาไว้แล้ว แต่ปีนี้จะเอาสองบ่อนี้ก่อนพี่น้อง ผมสองบ่อคือเลี้ยง หอยกับ เอ่อปลาหมอนาเมื่อกี้มันมีหอยตายอยู่ตรงนี้พี่น้องเปลือกมัน ก็คือถ้า มันตายเนาะ ตัวใหญ่ตัวอะไรถ้าตายปุ๊บปลาหมอก็จะกินหอยเชอรี่นะครับที่มันตายเนี่ยก็คือ วงจรอาหารก็จะอยู่ในนี้ด้วย อ่าพี่น้องเดี๋ยวผมเติมน้ำก่อนเดี๋ยวจะไปดู ไปดูปลาหมอที่เหลือครับ ลองเติมประมาณนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าไข่ ไข่หอยมันเกาะอยู่ข้างๆครับไม่อยากให้มันเสียนะครับ เนี่ยไหนๆก็มาแล้วผมก็เติมบ่อนี้ เพิ่มสักหน่อยหนึ่งครับผม ที่เรามาสูบน้ำแล้วก็เพิ่มเติมเรื่อยๆเพราะว่าบ่อนี้มันจะมีจุดซึมอยู่ตรงนี้ครับ ซึมก็เราก็ไม่ไม่ได้ซ่อมครับซึมไม่มากซึมเรื่อยๆก็เป็นการระบายน้ำส่วนหนึ่งทีนี้พอซึมปุ๊บผมก็เอาหญ้าเนเปียมาปลูก ดูดน้ำมาปุ๊บโตไวโตเร็วแล้วผมก็จะหักหญ้าเนเปียเนี่ยลง บ้างบางทีหอยเขาก็กินบ้างอะไรบ้างแทะเล็มเป็นร่มบังด้วยอ้าวนี่ครับแซมคู่กันไปหมดเราหาวิธีคิดเอาเอง ไม่ต้องไปเลียนแบบใครไม่ต้องอะไรอะไรอยู่กับเราเราทำอะไรได้ทำไปเลย นะครับผมนี่คือสไตล์ผมพี่น้องสไตล์สรยาสไตล์อุทยานบ้านสวนแต่ไหนแต่ไรแล้ว นี่ครับที่ผมยกมาที่ผมว่าถ้าผมเดินบ่อยๆเดินย่ำไปมากๆจะเหยียบเหยียบตายเยอะ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ลูกหอยทั้งนั้นผมก็จะลงไม้นี่ไปคืนให้หอยเขาเกาะอยู่ นะครับผมอ่าปิดน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอา เดี๋ยวไปดูนิดนึงพี่น้องว่าปลาหมอที่เหลือจากการปักเบ็ดนะครับเหลืออีกประมาณเท่าไหร่ผมจะลงนะเอาจะเอามาลงเพิ่มคืออนุบาลไว้ก่อนเนาะครับผม พี่น้องลูกหอยเยอะมากครับเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงโอ้ยชอบมากครับชอบมากพี่น้อง ดูครับ นี่เยอะแยะเต็มไปหมดโอ้นี่ไงครับดู แถวขอนไม้เลยเนี่ย มีตายมีอะไรบ้างก็เป็นอาหาร ปลาหมูปลาอะไรก็ว่ากันไปพี่น้องธรรมชาติพึ่งพาซึ่งกันและกันไปอ่า โอ้ เนี่ยปลาเขาเริ่มปุ๊บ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 ให้เห็นแล้ว นี่นะครับ เริ่มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้เห็นแล้วครับ ว้า สุดยอดนะครับสุดยอดสำหรับผมนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวไปดูปลากันพี่น้องปลาที่เหลือ พี่น้องมาดู ไอ้ปลาเข็งที่ผมบอกไว้นะครับ ผมต้องอนุบาลก่อนเพราะว่าที่พวกจีบีแกเอามาปักเบ็ดเนาะ ที่มันก็อาจจะ เพื่ออะไร มันช้ำมันช้ำครับ มันช้ำเพราะว่าเราใส่ถังใส่อะไรที่เราใส่ไปปักเบ็ด อ๋อ เห็นไหมครับพี่น้อง ชุดนี้คือชุดที่จะปล่อยเพิ่มเข้าไปอีกแต่ผมต้องอนุบาลให้เขากินอาหารกินอะไรเปลี่ยนน้ำตลอดให้เหมือนให้ให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่า น้ำที่ผมดูดมาใช้พี่น้องเห็นไหมครับนี่ อ่าผมก็ทำระบบน้ำใหม่อย่างที่ผมเคยพูดเรื่อยๆมานะ นี่ครับลงไปนี่ไปนี่สลับทางกันเอาวาล์วปิดเปิดสลับกันก็ได้น้ำสะใสๆมาใช้กัน เอามาใช้ในการล้างถ้วยล้างจานในห้องน้ำเลี้ยงปลาเปลี่ยนปลาอะไรก็ว่ากันไปพี่น้องน้ำน้ำใช้เนาะน้ำใช้ นะก็ โอเคพี่น้องอันนี้ผมก็จะเลี้ยงต่อสักสี่ห้าวันก่อน ให้มันแข็งแรงจริงๆแล้วก็ชินกับน้ำน้ำเนี้ยน้ำที่ผมใช้เลี้ยงเลยก็ มันจะได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคพี่น้องคลิปนี้แค่นี้แหละครับผมกับเทคนิคการ เลี้ยงปลาหมอครับเปิดบ่อให้ดูเลยครับพี่น้องวันนี้เปิดบ่อจับกบ อย่าอะไรท่านอาจจะ เพชรเพชร <laughs> ผมไม่ครับผมรักสัตว์เออรักสัตว์อะไรหาปลาทุกวันเด้อโอเคพี่น้องคลิปนี้ลาแล้วครับผมรอติดตามคลิปต่อไปเด้อครับผม